สวัสดีครับผมอายุธคาครับผมวันนี้ผมมีรถดีๆมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผมสำหรับรถยนต์ราคาถูกนะครับถูกกว่ามอเตอร์ไซค์มือสองนะครับรถที่ได้รับความนิยมนะครับโฉมไม่ล้าไม่หลังเลยนะครับคนยังนิยมใช้งานอยู่นะครับกับคันนี้นะครับแบรนด์จาก Honda Honda City Type Z นะครับผมรถ Honda City Type Z เหมือนเคยนะครับผมมากี่คันก็หมดไปนะครับคันนี้นะครับสีสันโดยรวมยังสวยงามนะครับมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานบ้างเล็กน้อยนะครับผมเก็บช่วงลงช่วงล่างนะครับทำแผงประตูแผงประตูให้ใหม่หมดแล้วนะครับซ่อมบำรุงทุกจุดให้แล้วนะครับเอาไปสามารถใช้งานกันได้เลยนะครับผมนี่นะฮะสวยงามนะครับเป็นเกียร์ออโต้เดิมจากโรงงานนะครับผมสีน้ำตาลเดิมจากโรงงานนะครับไม่เคยมีการเปลี่ยนสีใดๆทั้งสิ้นนะครับตัวถังนะครับสวยงามนะครับไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำส่วนสีมีการเคลียร์สีมาแล้วเป็นบางชิ้นนะครับยางดอกหนาใช้งานกันยาวๆเลยนะครับผมนี่นะฮะ สวยๆงามๆเลยนะครับและคันนี้ยังมี พลังงานทางเลือกอย่าง แอล พี จี มาให้ด้วยนะครับหัวฉีดนะครับผมเอาไปติดเองมากกว่า สองถึงสามหมื่น บาทแน่นอนนะครับสำหรับใครที่ช่องต้องการประหยัดจริงๆนะครับนี่มีมาให้แล้วด้วยนะครับไม่ต้องเอาไปติดเองนะครับตกกิโลละแค่หนึ่งบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะฮะกับ Honda City Type Z นะครับผมรถเอาไปพร้อมใช้งานได้เลยนะครับผมสีสันยังสวยงามนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านในนะครับ ด้านในเป็นเบาะกำมะหยี่เดิมจากโรงงานสภาพโดยรวมยังสวยงามนะครับเบาะยังตึงๆอยู่ไม่มีขาดแต่อย่างใดแผงประตูหุ้มให้ใหม่หมดแล้วนะครับระบบไฟฟ้าทั้งคันขึ้นลงได้ครบนะครับนี่นะฮะสวยงามนะครับแอร์เย็นฉ่ำนะ นี่นะฮะรถมือสองราคาถูกราคาแค่หลักหมื่นถูกกว่ามอเตอร์ไซค์มือสองอีกนะครับผมนี่นะฮะ ใครที่หาขับขี่ใช้งานนะครับเอาไปส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียนค้าขายจับจ่ายใช้สอยนะครับผมพาคนเฒ่าคนแก่หาหมอหัดขับให้ลูกให้หลานขับไปมหาลัยสบายๆเลยนะครับนี่นะครับดีกว่าไปขับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับไม่ปลอดภัยนะครับขับรถยนต์ยังไงก็ปลอดภัยกว่านะครับไปกันได้หลายคนนะครับตกกิโลแค่ละหนึ่งบาทเองถ้านั่งกันสี่คนตกกิโลละยี่สิบห้าตังค์ต่อหัวนะครับถูกก็นั่งแท็กซี่ถูกก็นั่งรถเมล์ถูกก็นั่งมอเตอร์ไซค์วินอีกนะครับผมนี่นะฮะคุณจะเปลืองตังค์ไปทำไมลงทุนครั้งเดียวใช้งานยาวๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายนะฮะ ด้านท้ายอย่างที่บอกนะครับมีถัง แอล พี จี มานะครับเติมเต็มถังวิ่งได้เที่ยวทั่วไทยแน่นอนกิโลละหนึ่งบาทนะครับเติมเต็มถังอยู่ประมาณเจ็ด เจ็ดร้อยกว่าบาทนะหกร้อย เจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับวิ่งเกือบถึงเชียงใหม่เลยนะครับจากกรุงเทพนะฮะเนี่ยคุ้มขนาดไหนนะครับผมลองคิดดูคุณไปนั่งรถทัวร์ถ้าไปกันสี่คนไปเชียงใหม่เนี่ย ตกแปดร้อยบาทเนี่ยตกคนละสองร้อยบาทนั่งรถทัวร์ยังไม่ได้เลยครับผมนี่นะฮะกาแฟบางแก้วยังแพงกว่านี้เลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์แล้วฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ สตาร์ทที่จะติดนะครับผมนี่นะฮะเครื่องเดินนิ่งเรียบเลยนะครับไม่มีสำลักไม่มีไอไม่มีควันใดๆทั้งสิ้นนะครับ การันตีว่าจดหัวลงใต้วิ่งทั่วไทยไม่กินข้าวลิงแน่นอนนะครับผมห้องเครื่องสะอาดดีนะครับผมน้ำไม่ดันควันไม่ไหล ไม่ไอไม่ควันนะครับผมนี่นะฮะ สวยๆงามๆครับผม เดี๋ยว เราไปทดลองขับกันดีกว่าครับ เข้ามานั่งอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับ กว้างขวางนั่งสบายดีไม่โอดโถงไม่ใหญ่ไม่อึดอัดนะครับผมนี่นะฮะสวยงามนะครับไซส์กำลังดีนะครับผมขับขี่กำลังสนุกนะครับผมนี่นะฮะ สวยงามเลยนะครับ Honda City นะครับแอร์เย็นฉ่ำชื่นใจนะครับไม่ต้องทนตากแดดตากฝนอีกต่อไปนะครับแค่ใช้รถยนต์ที่อัตราสิ้นเปลืองถูกกว่ามอเตอร์ไซค์นะครับผมตัวรถก็ถูกกว่านะครับใช้งานก็ยังถูกกว่าไม่ต้องถามถึงนะครับรุ่นนี้นะครับอึดถึกทนอยู่แล้วนะครับซ่อม maintenance นี่ถูกมากเลยนะครับผม ช็อตช็อตบ็อกเชียงกงเนี่ยหมื่นกว่าบาทเท่านั้นนะครับผมเนี่ยนะฮะถูกๆงามๆเลยนะครับใครที่หาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับตัวรถอยู่พุทธมณฑลสายสองกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีเหมือนเคยต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออหรือส่งเป็นเทเลอร์นะครับผมนี่นะฮะรถรุ่นนี้ไม่ล้าไม่หลังนะครับขับขี่ไปยังเห็นบนท้องถนนมากมายนะครับอะไหล่หาง่ายนะครับผมคนยังนิยมใช้อยู่นะครับไม่เชยนะครับผมนี่นะฮะหากขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม ใครอยากได้นะครับรีบจับรีบจองนะครับราคาแบบนี้สภาพแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับขายให้ถูกๆไปเลยนะครับผมเนี่ยนะฮะหากขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนขอบคุณครับ